มาวันนี้ เราได้เรียนจบเนื้อหาของหน่วยที่1ในรายวิชาภาษาไทยแล้วนะครับ ใช่หน่วยที่1เนี่ยเราเรียนจบแล้ว นะครับ หน่วยที่1เราเรียนจบไปแล้วนะครับ เนื้อหาทั้งหมดที่ครูสอนนะครับและให้ทำแบบฝึกหัดนั่นคือหน่วยที่1ทั้งหมดเลยนะเราเรียนกันเร็วมากนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราก่อนจะเริ่มหน่วยที่2ในสัปดาห์หน้าสัปดาห์นี้ ดังนั้นวันนี้นะครับครูจะทบทวนให้พวกเราดูฟังว่าเนื้อหาที่เราเรียนเราได้อะไรบ้าง สิ่งที่นักเรียนจะต้องได้ในเนื้อหาหน่วยที่1คือเรื่องดังต่อไปนี้ที่ครูกำลังจะทบทวนดังนั้นนักเรียนจะต้องไปทบทวนนะว่า1ข้อแรก นักเรียน จำอักษรสามหมู่หรือไตรยางได้หรือยัง ว่ามีอะไรบ้างนะครับข้อที่2นักเรียนสามารถแยกส่วนประกอบคำได้หรือเปล่าว่าอะไรคือพยัญชนะต้นอะไรคือสระและอะไรคือวรรณยุกต์สุดท้ายคือตัวสะกดนะครับ สองอย่างนี้นักเรียนต้องทำแยกให้ได้นะอย่างแรกจำอักษรสามหมู่ให้ได้ นะครับจำสูงแล้วก็ กลางแล้วก็ ต่ำให้ได้นะครับโดยอักษรต่ำครูให้จำแค่ต่ำเดียวนะต่ำคู่ยังไม่ต้องจำก็ได้นะครับจำแค่สูงกลางแล้วก็ต่ำเดียวเพราะที่เหลือก็คือต่ำคู่นะครับแล้วก็แยกส่วนประกอบของคำให้ได้นะครับโอเคเดี๋ยวครูจะเปิดสไลด์นะให้เราดูในสไลด์นะครับครูจะสรุปให้ฟังนะโอเคไหม โอเคนะครับน่ารักทุกคนเลย ใครไม่เข้าใจตรงไหน บอกครูได้นะเดี๋ยวครูกำลังจะทวนเนื้อหาที่เราเรียนผ่านมาทั้งหมดให้ฟังนะครับเพื่อเราจะได้เปิดและทบทวนกัน นะจ๊ะนะ นักเรียนที่น่ารักทุกคน โอเคเดี๋ยวเราจะมาดูเนื้อหานะครับ เห็นสไลด์นี้ไหมเอ่ย You see เห็นไม่เห็นครับเห็นไหม
เห็นครับ
เห็นครับโอเค
เห็น
ค่ะ
ดีมาก
เห็นค่ะ
ครับจำได้ไหมสไลด์นี้เหมือนแบบฝึกหัดที่เราทำเลย
เห็นค่ะ
คล้ายๆเลยแบบฝึกหัดที่เราทำกันไป นะครับ โอเค ครูจะทวนเนื้อหาแล้วนะ อย่างแรกนะครับเราจะต้องรู้จักประเภทของตัวอักษรไทยนะครับอย่างแรกเราจะต้องรู้จักประเภทของตัวอักษรไทยว่ามันมีอะไรบ้าง อย่างแรกนะครับตัวอักษรไทยแบ่งเป็นกี่ ส่วนด้วยกันมีอะไรบ้างที่มันแบ่งออกมาที่มีหัวข้อใหญ่ๆมีอะไรบ้างครับ อันแรกคือพยัญชนะ อันที่สองคือสระ นะครับ อันแรกคือพยัญชนะนะครับ นี่คือพยัญชนะ อันที่หนึ่ง สองก็คือ สระ นะครับ สาม วรรณยุกต์นะครับสี่นะครับสี่นะครับคือตัวเลขนะครับ รณกิจอย่าขีดสไลด์ครูนะมันขึ้นชื่อนะว่าใครขีดสไลด์ครูนะครับครูหักคะแนนนะ ใครขีดสไลด์ครูครูหักคะแนนนะเพราะมันขึ้นชื่อเลยนะครับ
ครูครับ
ครับผม
แน่ไหนครับ
อะไรนะ
แน่ไหนครับ
วันนี้เราจะไม่ใช้ หนังสือทั้งสิ้นนะครับดูตามสไลด์ของครูเลยดูสไลด์หน้าจอครูนะ
ตามสไลด์ ไม่ต้องเปิดไมค์ก็ได้
ดูสไลด์หน้าจอครูนะครับวันนี้ครูจะทบทวนเนื้อหาให้นะครับในหน่วยที่1ที่เราได้ทำแบบฝึกหัดทั้งหมดไปนะครับ โอเคไหมดูตามสไลด์หน้าจอครูนะวันนี้เราจะไม่ใช้หนังสือหรือแบบฝึกหัดประกอบนะครับ ดูแบบสบายๆได้เลยนะครับ เวลาแป๊บนึงนะคุณยายครับสุพนัทดูได้ไหมครับได้ยินเสียงผมนะครับคุณยายของสุพนัทได้ยินเสียงผมนะครับ
อ้าวตายแล้วแม่ขอโทษปะ
เดี๋ยวเราเริ่มกันต่อนะครับ ตัวอักษรไทยนะครับก็จะมีพยัญชนะเราถือว่าเป็นตัวอักษรไทยสระเราก็ถือว่าเป็นตัวอักษรไทยวรรณยุกต์แล้วก็สี่สุดท้ายก็คือตัวเลขนะครับ ซึ่งพยัญชนะนะครับมีทั้งหมด44ตัวด้วยกันแบ่งออกเป็น3ประเภท ได้แก่อะไรบ้างอรุณทีตอบครูหน่อย อรุณทีตอบครูหน่อยพยัญชนะแบ่งเป็น3ประเภทมีอะไรบ้าง พี่ตอบครูหน่อยครับ ไม่ตอบครู
สูง กลางต่ำ
สูงกลางต่ำนะครับ ต่อไปสระก็แบ่งออกเป็น2อย่างด้วยกันคือมีเสียงสระแล้วก็รูปสระนะครับ ต่อไปที่3ครับวรรณยุกต์วรรณยุกต์ของเราก็จะมีเสียงวรรณยุกต์และก็รูปวรรณยุกต์เหมือนกับสระเลยที่มี2แบบด้วยกันและอย่างสุดท้ายนะครับคือตัวเลขตัวเลขก็คือมีตั้งแต่เลข1ถึง หรือ0นั่นเองถูกต้องนะครับ1ถึง10หรือ0นั่นเอง โอเคต่อไปนะหน้าต่อไป เรามาดูพยัญชนะนะครับ อะไรครูไม่ไปแป๊บหนึ่งนะโอเค พยัญชนะไทยเราแบ่งออกเป็นมีทั้งหมด44ตัวด้วยกันเราทวนเนื้อหากันนะวันนี้เราเป็นทบทวนหน่วยที่1นะสัปดาห์หน้าเราจะขึ้นหน่วยที่2เกี่ยวกับตัวสะกดนะครับ44ตัวด้วยกันตั้งแต่กอไก่นะครับตั้งแต่กอไก่จนถึง
กดได้ดูให้สไลด์
โอ้นะครับ มีพยัญชนะ2ตัวของไทยที่ไม่ใช้แล้วก็คือขอ อะไรที่ครูกาไปขอ
โ
ขวดดีมากช่วยครูตอบดีมากครับและ
วัด
คออะไร คอ
คน
เก่งมากครับนักเรียนทุกคนอย่าลืมนะเมื่อตอบครูแล้วอย่าลืมปิดไมค์ด้วยนะครับเดี๋ยวเสียงจะไปรบกวนคนอื่นนะสองตัวนี้ปัจจุบันไม่ใช้แล้วนะครับไม่ใช้แล้วนะครับ แต่การท่องอักษรไตรยางหรืออักษรสามหมู่ยังมีสองตัวนี้อยู่นะครับ ต่อไป เมื่อพยัญชนะไทยทั้งหมดมีทั้งหมด44ตัวด้วยกัน มันก็จะจัดประเภทหรือจัดเข้าเหมือนเรามีคนทั้งหมด44คนใช่ไหมคนทั้ง44คนเนี้ยมันก็จะถูกจัดให้ไปตามรถแต่ละขบวนแต่ละประเภทนะครับโดยแบ่งเป็นทั้งหมด3ประเภทหรือ3ขบวนนะครับ อันได้แก่อักษรสามหมู่หรือว่าเรียกว่าไตรยางนั่นเองนะครับ ซึ่งไตรยางก็จะมีดังนี้นะครับนักเรียน ปุ๊บมา จาก44ตัว แบ่งออก ไตรยางนะครับ ไตรยางไตรแปลว่า3นะครับอุ้ย ไตรแปลว่า3นะครับ จำไว้ไตรยางแปลว่า3คำว่าไตรก็จะแบ่งออกเป็น3มีอักษรกลางอักษรสูงแล้วก็อักษรต่ำนะครับอักษรกลางคือเสียงมันจะกลางกลางค่อยๆไปนะครับอักษรสูงคือเสียงมันขึ้นจากเสียงสูง อักษรต่ำเสียงมันก็จะ ต่ำ นะครับโอเค ซึ่งมันก็จะมีวิธีการจำแบบง่ายๆนะครับวิธีการจำง่าย
เดียว
ก็จะไปหน้านี้ นักเรียนอย่าลืมปิดไมค์นะอย่าลืมปิดไมค์นะครับ
ถึงข้าวสาร
นักเรียนที่รักทุกคนนะครับปิดไมค์ให้ครูด้วยนะใครยังไม่ปิดไมค์ปิดไมค์ด้วยนะครับขอบคุณครับสุพนัทดีมาก นะครับ วิบุญญาภาพปิดไมค์ให้ครูแล้วดีมากครับพงพิพัฒน์เป็นไรบิดขี้เกียจเหรอพงพิพัฒน์คือทำอะไรอย่างนี้ พงพิพัฒน์จะแปลงร่างเหรอลูก โอเคไหนครูดูหน้าแต่ละคนหน่อย น่ารักจังเลยแต่ละคนตั้งใจเรียนมากเลยครับ โอเคครับ ต่อไปเมื่อกี้ครูบอกแล้วว่ามันแบ่งออกเป็น3ประเภทคือมีอักษรสูงอักษรกลางแล้วก็อักษรต่ำอักษรสูงมีกี่ตัว
11 ตัวค่ะ
11 ตัวค่ะ
ถูกต้องนะครับ อักษรสูงมี11ตัวนะครับอักษรกลางมีกี่ตัวครับ
9 ตัวครับ
9 ตัว ค่ะ
You great นะครับดีมากเลยนะครับและอักษรต่ำมีทั้งหมดกี่ตัว
24 ตัว
24 ตัว
ค่ะ
ค่ะ
ครับ <laughs> น่ารักน่ารักน่ารักวิธีการจำไว้นะ อันนี้คืออะไร อันนี้นะครับครูจะบอกว่ามันคือ บ้านในวันนี้ เห็นคำว่าการบ้านไหม อันนี้มันคือการบ้านในวันนี้นะเอาการบ้านสีอะไรดี แดงเนาะปึ๊บ ตัวใหญ่นิดนึงแล้วกันเนาะ การบ้านนะ การบ้านนะครับทุกคนฟังนะการบ้านนะ ให้ไปอัดคลิปนะ ส่งเข้าในไลน์ครูเลยนะให้ผู้ปกครองนะครับส่งเข้าในไลน์ครูเลยนะเดี๋ยวครูจะทิ้งลิงก์ครูไว้ให้นะครับ ไม่ต้องส่งเข้าในกลุ่มนะคลิปนี้นะครับการบ้านให้อัดคลิปอะไรฟังนะที่ครูได้บอกไป อัดคลิปอะไรนะ ให้นักเรียนอัดคลิปท่อง อักษรสูงตรงนี้ที่ครูขีดเส้นใต้สีแดงนี้นะครับ อักษรกลางนะครับตรงนี้นะครับ
ไปบนผักอก
และก็อักษรต่ำเอาแค่ที่ครูขีดเส้นใต้นะ ต่ำอะไรเอ่ย
ค่ะคุณวัด
อันนี้คือต่ำอะไรเอ่ยต่ำเดียวนะ เอาแค่ที่ครูขีดเส้นใต้นะ ให้อัดคลิปท่องมาให้ครูนะครับนักเรียนทุกคน
ค่ะ
โอเค
ถ่าย ถ่ายวัน
ไหมครับ อัดคลิปให้ครูนะ ห้องที่ครูขีดเส้นใต้นี้นะครับ เดี๋ยวครูจะส่ง ไลน์ไว้ให้ทิ้งส่งในไลน์ครูนะไม่ต้องส่งในกลุ่มนะครับให้ผู้ปกครองส่งให้ในไลน์ครูนะ ในคลิปนะครับ นะครับวิธีการอัดคลิปอย่างแรกเวลาอัดคลิปต้องทำอะไร อย่างแรกเวลาอัดคลิปต้องทำอะไรก่อนครับรู้ไหม
สวัสดีครับ
แนะนำตัวครับ
แนะนำตัวอย่าแนะนำตัวด้วยนะ
ตัว
วิธีการอัดคลิปอันนี้การบ้าน เวลาเราจะอัดคลิปนะครับ
คอย
หน้าครูนะดูหน้าที่หน้าครูนะสมมุติเวลาจะอัดคลิปใช่ไหมให้ผู้ปกครองถ่ายให้จากนั้นอัดคลิปเสร็จปุ๊บเราจะต้องทำอะไรเมื่อเริ่มอัดคลิปต้อง สวัสดีก่อนและแนะนำตัวว่า หนู หรือกระผมหรือดิฉันชื่ออะไรนะครับอยู่ชั้นอะไรนะครับอย่างเช่นสมมุตินะสมมุติกระผมเด็กชายนวพลดำพิทักษ์อยู่ชั้นป .2/1 ครับวันนี้ผมจะมาอัดคลิปวิชาภาษาไทยแล้วก็เริ่มเลยโอเคไหม ใครไม่ทันบ้าง แนะนำตัวก่อนนะครูทำให้ดูเป็นตัวอย่างดีกว่าครูทำให้ดูเป็นตัวอย่างก่อนนะครับอย่างแรกพอเริ่มอัดคลิปนะก็ สวัสดีครับ ผมชื่อนายนวเด็กชายนวพลดำพิทักษ์นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่2วันนี้ผมจะมาอัดคลิปวิชาภาษาไทยครับเรื่องอะไร เรื่องอะไรเอ่ยที่จะมาอัดคลิปเรื่องอักษร
ไปยังหามู
หมู่นะครับโอเคแล้วก็เริ่มเลยตั้งแต่อักษรสูง กลาง อักษรต่ำท่องแค่ต่ำเดียวนะโอเคไหม อักษรต่ำต้องท่องแค่ต่ำเดียวนะครับตรงงูใหญ่นอนอยู่ณริมวัดโมรีโลกนะครับงูใหญ่นอนอยู่ณริมวัดโมรีโลกนะครับ ท่องแค่ต่ำเดียวนะ ต่ำคู่ไม่ต้องท่องท่องอักษรสูงอักษรกลางอักษรต่ำส่งคลิปให้ครูทุกคนถ้าโอเคแล้วทำเครื่องหมายไลค์ครับไลค์ให้ครูดูหน่อยไลค์ไหมไลค์อะไรไม่ใช่โป้งไลค์ไลค์อยู่นี้อย่างเงี้ยโป้งไลค์ ไลค์อยู่ตรงนี้ดีมากน่ารัก นะครับไลค์โอเคเอามือลงได้ครับ เอามือลงได้เอามือลงได้ โอเคนะตอนนี้เราทวนเนื้อหานะนี่คือสิ่งที่นักเรียนต้องรู้ใน หน่วยการเรียนนี้ตัวชี้วัดนี้นะที่นักเรียนจะต้องทราบนะครับ กลับเข้าสู่สไลด์ของครูต่อดีกว่านะครับมาสู่หน้าสไลด์นะ ต่อไปนะครับในต่อไปปุ้ง เราก็ได้เรียนรู้ถึงอักษร3หมู่แล้วต่อไปเราก็จะเรียนรู้เกี่ยวกับไตรยางค์ไปแล้วนะครับต่อไปสระนะครับ สระมีทั้งหมด32รูปนะครับ เมื่อเราเรียนโตต่อไปเรื่อยเดี๋ยวมันก็จะเหลือไม่กี่รูปแล้วครับ นี่ครับสระนะครับ32รูปเคยเรียนหรือยังสระในตอนป .1 เคยไหม เคยหรือเปล่าเคยมาแล้วนะครับเดี๋ยวในหน่วยการเรียนรู้หน้านะครับในหน่วยที่2ในแบบฝึกหัดของเรามันจะมีให้อ่านออกเสียงด้วยนะครับเหมือนเดิมเดี๋ยวครูค่อยให้ทำคลิปเนาะครูจะดูพวกเราอ่านออกเสียงในหน่วยการเรียนรู้หน้านะครับ เห็นไหม สระมีทั้งหมด32รูปเริ่มตั้งแต่สระอะสระอา สระอีสระอี
มีสระอึสระอู
อื
สระเอ
สระ
สระ
อู
อู
สระอู สระเอสระเอ
อ
สระแอสระแอสระโอสระโอสระโอสระอสระเอีย สระเอสระเอสระเอียสระเอียสระอือสระเอือ สระอัวสระอัว แล้วก็อัม ไอ ไอ เอา หรือรือ ลึลือสองอันนี้แตกต่างกันนะ หรือรืออันสองอันนี้แตกต่างกันนะครับแตกต่างกันอย่างไรล่ะวิธีที่มันแตกต่างกันฟังนะ
เข้าหัวออกค่ะ
ตัวหนึ่งออกเสียงรอเรือเมื่อเป็นเสียงของรอเรือรอเรือต้องทำอะไรเอ่ย รอเรือต้อง
ไอดี
ไมค์ก่อนนะลูกปิดไมค์
กระดกลิ้นครับ
ปิดไมค์
ลิ้นค่ะ
อันนี้มีเสียงรอเรือ ส่วนอันนี้เสียงเป็นรอ ลิงนะ
ลิง
รอลิงนะ รอเรือจะต้องกระดกลิ้นแต่ถ้ารอลิงกระดกเยอะไหมแค่เอาลิ้นไปแตะที่เพดานรอลิงอันนี้ออกเสียงรือรือกับลึแล้วก็ลือ ทบทวนมานะครับ โอเคต่อไป นะครับต่อไปนี่ครูทวนให้นะดูตามสไลด์ของครูนะครับทุกคนดูสไลด์ครูนะอย่าลืมปิดไมค์นะครับ
ปิดโทรศัพท์
อย่าลืมปิดไมค์นะครับนักเรียน ต่อไป ปิ้วไม่ปิ้ว มันไม่ไปนะอื่นโอเค เสียง วรรณยุกต์ไทยมีทั้งหมด5เสียงด้วยกันนะครับวรรณยุกต์ไทยมีทั้งหมด5เสียงด้วยกัน นะครับแต่รูปที่ปรากฏรูปของวรรณยุกต์จะมีแค่อะไรเอ่ยกี่รูป1 2 3 4รูปด้วยกันนะครับแต่เสียงที่ไม่มีรูปคือเสียงสา อะไร เสียงที่ไม่มีรูปคือเสียงสา
นั่น
สารมา
สามัญค่ะสามัญค่ะ
ถูกต้องแล้วนะครับ
สามัญค่ะ
เดี๋ยวพอหน่วยนี้ไปเราจะอ่านให้คล่องขึ้นครูจะทำให้นักเรียนสามารถอ่านภาษาไทยได้คล่องขึ้นนะครับนักเรียนโอเค นี่เป็นการทบทวนนะในหน่วยที่1นะที่เราเรียนกันนะครับนักเรียน นะครับน่ารักจังเลยทุกคนตั้งใจเรียนมากนะครับ ปิดไมค์ปิดไมค์พร้อมครูบอกให้ปิดไมค์ก็ปิดเลยต่อไปเมื่อกี้พยัญชนะ สระวรรณยุกต์แล้วก็ตัวต่อไปที่เป็นตัวอักษรไทยก็คือตัวเลขนั่นเองครับ
เหมือนนัก ไปอันนั้นเหรอ
ดูตัวเลขนะครับ เห็นไหมว่าถ้าตัวเลขไทยจะมีหัวทุกตัวเลยนะครับตัวเลขไทยจะมีหัวกลมๆทุกตัวเลยนะครับยกเว้นเลขศูนย์นะครับเลขศูนย์จะไม่มีหัวนะครับเห็นไหม นี่เลขศูนย์นะครับจะไม่มีหัวแต่เลขอื่นจะมีหัวหมดเลยนะครับอันนี้มีหัวเห็นไหมมีหัว1มีหัว3มีหัว4มีหัวนี่ก็มีหัวนะครับ
ตรงนี้คือพูดแล้วตอบไปเลย
มีหัวหมดเลยยกเว้นแค่เลขศูนย์ที่มันไม่มีหัวนะครับ นะครับเลขศูนย์ไม่มีหัวเลขศูนย์จะเป็นกลมๆเลยกลมๆเลยนะครับเหมือนวงกลมเลยนะครับ ต่อไป มีทบทวนแล้วนะต่อไปส่วนประกอบของคำ จำได้ไหมเอ่ย ส่วนประกอบของคำ สไลด์คุณไม่ไป โอเคส่วนประกอบของคำนะครับมีพยัญชนะต้น มีสระมีวรรณยุกต์ นะครับส่วนประกอบของคำเดี๋ยวครูเขียนคำนี้นะเดี๋ยวครูจะพิมพ์คำนี้นะ ให้นักเรียนดูว่าอะไรเป็นพยัญชนะต้นนะคำว่าหลอด อ้าวลอลิงไม่ขึ้น คำว่าหลอดนะครับ
หอรอครับ
เอาพยัญชนะต้น
หอหีบกับลอลิงค่ะ
ทุกคนดูนะพยัญชนะต้นก็คือตัว หอหีบกับรอลิงนะครับ หอรอนะครับเป็นพยัญชนะต้นนะครับ สระคืออะไรครับ สระ
สระโอ
สระอ
สระโอ
นะครับ
ค่ะ
ไม่เอก ขอรอดอรอเออเฮ้ย
ตัวอะไร
ขอรอดอรอรอดรอลิง
ตัวสะกด
ตัวสะกดคือตัวอะไรครับ
ดอเด็กค่ะ
เด็ก
ต้อง ตัวสะกดคือตัวดอเด็กนะครับ
ดอเด็ก
มีรูปไหม มีรูปวรรณยุกต์ไหม
ไม่มีค่ะ
รูปวรรณยุกต์เราไม่มีนะรูปวรรณยุกต์เราไม่มีครูก็ไม่ใส่เดี๋ยวลองดูคำต่อไปบ้างนะครับ ลองดูคำต่อไปลองทบทวนนะ ว่าเราทำได้หรือเปล่านะครับคำต่อไปคำว่า คำว่าปลาอะไรเป็นพยัญชนะต้นครับ
ปอปลากับลอลิงค่ะ
ปลา
ใช่ปอปลา
บอกมากับลอลิงค่ะ
กับลอลิงเป็นพยัญชนะต้นนะครับ สระ คืออะไร
สระอาค่ะ
สระคือสระอา นะครับ สระคือสระอานะครับตัวสะกดมีไหม
ไม่มีค่ะ
ไม่มี
ไม่มีค่ะ
วรรณยุกต์
ไม่มีค่ะ
รูปวรรณยุกต์มีไหม
ไม่มีค่ะ
ไม่มีเหมือนกันนะครับเก่งมากนักเรียนเก่งมากครับทุกคน เรามาดูคำนี้อีกคำหนึ่งเดี๋ยวครูจะให้คำหนึ่งคำสุดท้ายก่อนจะจบคาบนี้ไปนะครับ คำสุดท้ายนะครับปิดไมค์ก่อนนะเดี๋ยวครูถามนะปิดไมค์ก่อนนะ คำว่า อะไรเอ่ยแต่นี่ครูถามแล้วอ่านว่าอะไร
พร้อมค่ะ
ต้องออกเสียงกระดกลิ้นไหม กระดก
กระดกกระดกค่ะ
นะครับ
กระดกค่ะ
พร้อมกระดกลิ้นด้วย มาเรามาลองดู อะไรคือพยัญชนะต้น
อันหนูนึกว่าอันใหม่
พอพานกับ
พอพานกับรอเรือค่ะ
พอพาน กับตัวรอเรือนะครับเป็นพยัญชนะ ต้นนะครับต่อไป สระตัวอะไรเอ่ยเป็นสระ สระ
สระอค่ะ สระอค่ะ
นะครับตัวสะกดตัว
มอม้าค่ะ
ดีมากวันนี้คึกคักนะคึกคักเหมือนนักเรียนเลยครูก็คึกคักนะ ครูใช้คำว่าครูดีดแล้วกันนะครับครูไม่คึกคักครูดีดมากเลย นะครับวรรณยุกต์อะไรเอ่ยรูปวรรณยุกต์
โท
ไม่โท
ไ
ไม่โทรค่ะ
เก่งมากนะครับไม้โทนะครับ ไม้โทครูกดไม้โทไม่ขึ้นอ่ะทำไงดี ครูเขียนว่า ไม้โท อ้าว แป๊บนึงนะนักเรียน โอเค ไม้โท
โหไม่โทรตัวใหญ่ขนาดนั้นเลยหรอครู
ครับ
ทำไมไม้โทรตัวใหญ่จัง
ปิดไมค์ ปิดไมค์ครับปิดไมค์เดี๋ยวเสียงตีกัน
ไม่
ปิดไมค์จะหมดคาบแล้วจะหมดคาบแล้วนะครับ กลับไปที่เนื้อหาดีกว่า ในหน่วยที่หนึ่งเราได้เรียนรู้อะไรบ้าง เราได้เรียนรู้อะไรบ้างเรียนรู้เกี่ยวกับพยัญชนะ ไทยมีทั้งหมดกี่ตัว
44 ตัวครับ
ตัว
กี่ตัว
44 ตัว
สองเราได้เรียนรู้เกี่ยวกับอักษรกี่หมู่ อักษร สาม
สามหมู่
ไหนครับมีอักษรข้างบนอักษร
สูง
แล้วก็อักษร กลาง แล้วก็อักษร ต่ำ นะครับดีมากต่อไปเราได้เรียนรู้อะไรอีกสระของไทยมีกี่รูป มี
32 ลูกค่ะ 2 ลูกครับ
รูปนะครับเราได้รู้อะไรอีกวรรณยุกต์ของไทย มีกี่รูปมีกี่รูปครับ
สี่ลูก สี่ลูกครับ
กี่เสียง
ห้าเสียงค่ะ
ครับนักเรียนต้องรู้นะและ ตัวเลขของไทยมีตั้งแต่เลข1ถึงเลข
10 ค่ะ
0ถึง9ก็ได้นะครับ และก็ส่วนประกอบของคำมีอะไรบ้างอันแรกคือพยัญชนะ
ต้น
อันที่สองคือ
ครับ สระครับ
รอเรือชัดมากรอเรือเป็นรำเลยลูก แล้วก็ตัวตา
ตัวสะกดครับ
นะ
วรรณยุกต์ครับ
นี้คราวนี้นะ กลับไปที่การบ้านให้ทำอะไร
อัดคลิปครับ
ทวน
อัดคลิปครับ
ครับผม
อัดคลิปค่ะ
คลิปอะไรเลย คลิปให้ท่องอะไรอักษรอะไร
สูง
อักษร สูง
สูงค่ะ
แล้วก็อักษรอะไร อักษรกลางท่องตามข้างบนนะลูกคำที่ครูขีดเส้นใต้นะ แล้วก็อักษร
ต่ำค่ะ
ต่ำท่องอักษรต่ำอะไร
ต่ำครับ ไม่เดียวค่ะ
นะ ขีดนะโอเคนะ
ต่ำเดียวครับ
โอเคนะครับทุกคนโอเคให้ยกมือขึ้นมาโอเคเร็วโอเค โอเคดีมากครับโอเคโอเค
โอเคค่ะ
ครับโอเคครับ โอเคครับส่งเข้าในไหนบอกผู้ปกครองไว้ส่งเข้าที่ไหน ส่งเข้าที่ไลน์ของครู
เบียร์
แบบนี้นะ
ไอครูเบียร์
อะไรครูเบียร์
เข้าที่ไลน์ของครูเบียร์นะ โอเค
โอเคครับ
สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับสัปดาห์หน้าเราจะขึ้น
สวัสดีครับ
ใส่กันเรื่องตัวสะกดนะครับนี่ นักเรียนทุกคนครับสวัส ดีครับ
กันค่ะ
ผมแล้วก็
ขอบคุณสวัสดีครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย